ก็ เดี๋ยวรถโคตรเยอะเลยเพื่อนผมไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ เยอะแบบ เยอะมากๆอ่ะ ผมกลัวอะไรกลัวมอไซค์เด็กแว้นเนี่ยแหละ โคตรเลย ไม่จำเป็นนี่ผมไม่ค่อยอยากเอาไอ้โก้งมานาเลยเนี่ย โรงเรียนเลิกเลยมั้ง ไปหว่านกินแคกันเพื่อนปรับสภาพดินหน่อย เดี๋ยวผมไม่ลุยอะขี้เกียจลุยเละโหนมเหนื่อย เดี๋ยวโก้งเปลี่ยนหัวลากเอาตัวย่ำเชือกมาโยงพ่วงลงไว้ไม่รู้จะติดเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าออกเลย ถึงแล้วเพื่อนทางลง อ๋อ แหมพอดีพอดีเลย <laughs> ลงแม่งเกียร์สามเลย โอ้ ย ไปเดี๋ยวลุยกันเลย อ่าตอนนี้ผมรถลงถอดหัวจักรแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เข้าไปต่อ เดี๋ยวเหยียบน้ำไอ้ น้ำอะไรดี น้ำกระเจียวเอ้ยน้ำกระเจี๊ยบไม่ใช่น้ำกระเจียวบ้าไปแล้ว เดี๋ยวเหยียบน้ำกระเจี๊ยบเรา ต้องใช้พลังงานหน่อยหนึ่ง เฮ้ยมาเดี๋ยวเล่นฟิตเนส อ้า เอ้ยเออ เออเข้าไปแล้วเสร็จเรา เดี๋ยวชุ่มคอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย โคตรต่ำเลย เราใส่ผิดด้านนี่หว่า เพื่อนเดี๋ยวก่อนถอดใหม่เราใส่ผิดผมใส่ผิด ห่างมาเลยต่ำ อ่าต้องอย่างนี้ เอ้ย อ่ะดีกว่าเก่าอ่ะ เออนี่ไม่ต่ำละ ไปลุย ลงไปแล้ว โอ้ย เฮ้ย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  เกือบมิดล้อ โคตรล้อเลยอ่ะ เฮ้ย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  ยังไงเนี่ยอย่านะอย่าติดนะ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยลงมั่งนะมั้งเนี่ย ลูกละยี่สิบห้ากิโล เดี๋ยวเราไปตรงนู้น เพื่อนๆเกียร์สองไม่ลอยอ่ะ ดูเหอะเอามาสิบสองลูก โอ้โอ้ น้ำเยอะด้วยอ่ะ อ๋อ โอ้ยเด้งเด้ง แหนบทำงานอย่างแจ๋วเลยอ่ะ ดูเลย หาที่คานตรงนู้นต่ำๆ โอ้ตรงนี้หนัก เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยลงไว้บนหัวคะนามั่ง เพื่อนเดี๋ยวเรามาข้ามหัวคะนากัน โอ้ติดแล้วมั้งเนี่ย ผมว่า เฮ้ย นั่นหนาว เอาปุ๋ยลงก่อน <laughs> จะขึ้นฝานก็ไม่มีพื้นที่กลัวมันจะนั่น เดี๋ยวปุ๋ยลงก่อน <laughs> ไปเพื่อนเดี๋ยวเอารถขึ้นแป๊บนึงเอาปุ๋ยลงหมดแล้ว เหนื่อยเลยอะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวขึ้นบนรถไว้สี่ลูกพอเพื่อนแล้วเดี๋ยวคอยทอยมาเอาเดี๋ยวว่านบนนี้ก่อนเนาะเอาแล้วเพื่อนให้อาจารย์เอกโปรยให้นะ นี่ใช้ได้ว่ะตัวนี้ มาแล้ว เกาะไว้แล้วเว้ย มันเป็นปุ๋ยปรับสภาพดินนะฮะ มีอย่างผงก็อย่างเม็ด โอ้ยฟางเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เอ็กเปิดเอ็กปล่อยเอ็กเอ็ก อืม เล่นอะไรกันเนี่ย เอ็กไปเด้อ เฮ้ยแจ๋วอ่ะเฮ้ยจะพับ ไป แหมแล้วเลี้ยวขัดละงานงอกไอ้จุกเลย นี่ครับแหมดูท่าคนบ้านเป็นยังไง โอ้ย เต็มหน้าเลย แหมได้จริง <laughs> หลายคนขับครับผมเพื่อนๆหลายคนขับของแท้ฮะ นี่ผมปุ๋ย ปรับสภาพดินหน่อย อ่าโอเคเพื่อนเติมปุ๋ยก่อนนะฮะนี่ กินแคชนิดเม็ดมีแบบผงด้วยนะฮะเหมือนปูนขาวก็มี ดินทรายดินร่วนปนทราย ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ดินร่วนดินเหนียวห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่โชคดีนะผมดินทรายฮะ
ตอนเนี้ย
อ่านดูดึงกัน งานงอไอจุกแล้ว นี่นะครับ
อ่ะ
สารปรับสภาพดิน
ผ่านแม่งหมดเลย แค่เนี้ย
หมักฟางด้วยแล้วก็อันนี้มาปรับด้วยเพราะว่า แถวบ้านนะทำนากันปีตั้งสามหนไงก็ใส่ใจดินบ้างนะ
อ้าว
นี่ฮะเม็ดมันจะเป็นลักษณะนี้หนักโคตรเลยอะ
เหม็นกากอ้อยหาย
นะ เนี่ยกินเนี่ย จานเลือกบงเป็นกากอ้อยนะฮะ ไปเดี๋ยวเทเนี่ยเพื่อนๆลูกลูกนึงก็จะได้ประมาณหนึ่งโม่นะฮะนี่ประมาณนี้ กินแปลกๆอ่ะ กินเหมือนขี้อ่ะ <laughs> นะเพื่อน
เมื่อไหร่ทางงามด้วยจ้ะ
ในความ <laughs> เดี๋ยวผมปรุงดินตรงนี้ทางปลายอ่ะมันลึกโลมอยู่แล้วและงามอยู่แล้วไม่เอาไม่ผมเราจะพรมตรงที่มันแข็งๆเพราะผมดันดินมาทางหัวนาเยอะหน้าดินตรงนี้ก็จะเสียเยอะ ไปลุยต่อเดี๋ยวมืด เนี่ยเราก็จะพรมกันประมาณนี้แหละเพื่อนๆเร่งความเร็วหน่อย นะเราไปเล่นไปสนุกสนาน ไป ก็ตอนนี้เราใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนๆอันนี้ เจ๋วเลยเดี๋ยวทุกคนอีกสักสี่ลูกเพื่อน อ๋อโคตรขืนเลยอะ หมดไปเยอะแล้ว ก็สนุกดีเหมือนกันนะ อ๋อ ไปครับ อะไรอะ
การล่วงใส่หัวแตก
ตาน่ะเหรอ เร็ว โอ้ ไปเพื่อนๆเสร็จแล้วฮะเท้าตาพอดีพอดีดูแหนบฝางบานเลย
เฮ้ยการเริ่ม
เอ้ย ไปแล้วเพื่อนๆ พอดี <laughs> เสร็จภารกิจ หวดไปสิบสองลูกนะฮะไร่ละยี่สิบห้าโล ยี่สิบสี่ไร่ ไปก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ ไปแล้วครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเสมอมาครับสวัสดีครับ